ตายแน่ไม่ด้วย
ธนโรจน์ครับ
โอ้ พระเอกตัวปลอมมาแล้ว
ไม่ยากแล้ว นี่ถ้าแต่ข้อ หนึ่งหกหนึ่งห้าหกนี่จะยากอยู่มั้ง
หน้าร้อยเจ็ดสิบสาม
โอ้ยอนุเคราะห์กันด้วยนะครับอาจารย์
แปลมาดีๆกับบ่ต้องอนุเคราะห์หลาย
ครับ
นาคราชฮัลโหลฮัลโหล อาจารย์ครับไมค์กูดัง
U H F connected.
นาคราชฟังเพลงตอบนั้นแล้วนั่นเทียว มีใจยินดีแล้วว่า เราไม่ได้ฟังบทอย่างนี้สิ้นพุทธันดรหนึ่ง
เราไม่เคยได้ฟังมีปุพพะปุพพะว่าไม่ไม่เคยสำนวนนะ
เราไม่เคยได้ฟังบท เห็นป่านนี้สิ้นพุทธันสิ้นพุทธันดรหนึ่งพระพระพุทธเจ้าบังเกิดในโลกนี้แล้วหนอ ข้ามลงข้ามลงจากน้ำไปสู่สำนักของพระศาสดากับด้วยอุตตรมานพ ถวายบังคมพระศาสดาร้องไห้อยู่ บอกความที่ตนบังเกิดใน ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเพราะอาศัยแม้สักว่าทำตะไคร่น้ำขาด กราบทูลว่าพระเจ้าข้าข้าพระองค์ไม่ได้ความเป็นมนุษย์สิ้นพุทธันดรหนึ่งไม่ได้ฟังพระธรรมเทศนา ไม่ได้ฟัง ไม่ได้การฟังพระสัทธรรม ไม่ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าผู้เช่นกับด้วยพระองค์ พระศาสดา ตรัสว่า ชื่อ ความ ความเป็นมนุษย์เป็นต้นได้โดยยาก จึงตรัสพระคาถานี้ในพุทธวรรคแห่งธรรมบทว่าการได้เฉพาะการเป็นมนุษย์ ได้โดยยาก
เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้โดยยาก
การได้เฉพาะความเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ได้โดยยาก ชีวิตของเหล่าสัตว์เป็นสิ่งที่ได้โดยยากการฟังพระสัทการฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ได้โดยยาก การอุบัติของพระเจ้าทั้งหลายเป็นสิ่งที่ได้โดยยากบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ากิจโฉ ความว่า ชื่อว่า ได้โดยยาก ได้โดยลำบากคือได้โดยยาก เพราะ เพราะได้ด้วยกุศลใหญ่ บทว่ามนุสสปฏิลาโภ ความว่าการได้เฉพาะซึ่งความเป็นมนุษย์ บทว่ากิจฉังความว่า ชื่อว่าได้โดยลำบากเพราะต้องกระทำ กสิกรรมเป็นต้น ต้องสืบต่อชีวิต อยู่เสมอบ้าง เพราะ เออ เพราะ
ชีวิตถาวุติคตันโต เพราะชีวิต
เพราะชีวิต
ตั้งอยู่ชั่วกาลนิดหน่อยบ้าง
ตั้งอยู่ ช่วงกาลนิดหน่อยบ้าง บทว่ามัจจานะชีวิตตังความว่าแม้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายบทว่ากิจฉัง ความว่า แม้การฟังพระสัทธรรมชื่อว่าได้โดยลำบากเพราะบุคคลผู้แสดงธรรม ได้ยากแม้ใน อเนกกัป ทั้งหลายบทว่ากิจโฉ ความว่า แม้การลงบาตรของพระเจ้าทั้งหลายได้ได้โดยลำบากคือได้โดยยากเกินเปรียบ เพราะ เพราะบุคคลผู้มีอภินิหารสำเร็จด้วยความอุตสาหะใหญ่และ เพราะ บุคคลผู้มีอภิอภินิหารอันสำเร็จ เกิดขึ้นได้โดยยากแม้โดย โกฏพันอเนกกับ นคราช
แม้พันแห่งโกฏอันมิใช่น้อย
แม้พันแห่งโกฏอันไม่ใช่น้อย นคราชฟังคำนั้นแล้วพึงได้โสดาปัตติผลในวันนั้นแต่ไม่ได้เพราะความที่แห่งตนเป็นสัตว์เดรัจฉาน นาคราชนั้นถึงความไม่ลำบากในฐานะห้าคือปฏิสนธิตจะชานะ วิสัตนิ
ลอกคราบ ลอกคราบ ไม่ใช่ไม่ใช่ตาจ่าจ้านะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ ลอกคราบการวางใจ
หรือละจะละหนังนั่นแหละ แต่จะแปล
การลอกคราบ
ได้ให้ได้ใจความก็ลอกลอกหนังนั่นแหละ ลอกคราบนั่นแหละ
การวางใจ การวางใจอย่างลงสู่การหลับ
การยังลงสู่ความลับ
การอย่างลงสู่ความหลับ
อย่างวางใจอ่ะ วิสัยทัศน์มันอยู่ข้างหน้า
ครับ การเสพเมถุนกับด้วยนางนาคราชผู้เป็นไปกับด้วยชาติเสมอ ผู้เสมอด้วยชาติการจุติ ย่อมได้เพื่อเที่ยว ย่อมได้เพื่อการเที่ยวไปด้วยรูปแห่งมนุษย์เรื่องเอกรปัตจบ เพราะฉะนั้น ภิกษุผู้ต้องอาบัติใดๆ พึงปฏิบัติตามธรรมในอาบัตินั้นๆ ก็เพราะว่าภิกษุปฏิบัติอย่างนี้ไม่อาจเพื่อบรรลุมรรคและแม้มรรคและผล จริงอย่างนั้นพระศาสดา
ได้เหมือนกัน ทำแปลให้มันครบทุกศัพท์ดิ เอวะไม่แปล
นั่นเทียว
เหมือนกัน เหมือนกัน
เหมือนกัน
จะแปลท่านเชียร์ทุกรอบไม่ได้
จริงอย่างนั้นพระบรมศาสดาเที่ยวจาริกในแว่นแคว้นโกศล ในระหว่างทางหินต้นไม้มีโพรงใหญ่ ถูกไฟไหม้ เป็นผู้ใคร่เพื่อนแสดงธรรมเปรียบด้วยกองไฟ ประทับนั่งที่โคนต้นไม้แห่งใดแห่งหนึ่ง ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอ เห็น
เธอทั้งหลายตุ้มเฮจะเธอคนเดียวได้ไง
เธอทั้งหลายเห็นกองไฟอันใหญ่โน่นหรือไม่ แสดงแล้วซึ่งอัก อัคคิขันธปมสูตรในสัตตกนิบาต อังคุตตรนิกายโดยในว่า เพราะฟังแล้ว
ที่จริงมันต้องแปลข้างหลังก่อนเข้าไปข้างหน้าไม่ใช่
นาในมานัยกถาจุลชราสังคาตสูตร เอกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า เพราะฟังธรรมนั้นนามกายของภิกษุหกสิบรูปเดือดแล้ว เมื่อนามกายเดือดแล้วกรัชกาย
ก็แปลเหมือนเดิม
เดือดแล้ว เมื่อกรัชกายเดือดแล้ว โลหิตร้อนเป็นลิ่มพุ่งออกจากปาก ในว่าภิกษุเหล่านั้นต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุหกสิบรูป คิดว่าการประพฤติพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตลอดชีวิตในพุทธศาสนานี้ได้โดยยาก ใน
ทำได้โดยยากไม่ได้ไม่ใช่ได้โดยยาก
ทำได้โดยยากพากันสึกแล้ว ในว่าภิกษุเหล่านั้น เที่ยวดูหมิ่นสิกขาบท
ไม่ใช่ดูหมิ่น
เที่ยว
มัททันตาแปลว่าอะไร ย่ำยีจะไปดูหมิ่นได้ไง
เที่ยวย่ำยีสิกขาบทแม้เล็กๆน้อยๆ ภิกษุภิกษุหกสิบรูป ส่งยานไป ต่อหน้าพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาบรรลุพระอรหันต์พร้อมกับปฏิสัมภิทา
ต่อหน้าพระพักตร์
ในว่าภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์
แปล แปล
ได้เป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์
เขา แปลโดยอาจเขาแปลอันนั้นพี่เขาแปล ถ้าเป็นอเหสุงกับโหติเขาแปลควบกันไปเลยกับวิกติกตา
ในว่าภิกษุเหล่านั้นได้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ เทศนานี้ มีผลแก่ภิกษุสามรูปสาม สามพวกเหล่านี้ ด้วยประการฉะนี้ เท เทศนานี้มีผล แก่แก่ภิกษุผู้บรรลุ อรหันต์แล้ว
ถามว่าถามว่า
ถามว่า เทศนานี้มีผลแก่ภิกษุผู้บรรลุพระอรหันต์แล้ว จงยกไว้ก่อน มีเทศนานี้มีผลแก่ภิกษุนอกนี้อย่างไร ตอบว่าก็ ภิกษุเหล่านั้นไม่พึง
ถ้าถ้ายัตถิอะผีว่า
ถ้า ภิกษุเหล่านั้นไม่พึงฟังเทศนานี้เป็นผู้ไม่ประมาท ละจะไม่อาจเพื่อละฐานะ
พึงเป็นผู้ประมาทไม่อาจ ละฐานนี้ได้
พึงเป็นผู้ประมาท ไม่อาจเพื่อละฐานะได้ จากนั้น
อิติอิติ
เหตุเพราะเหตุนั้น
เพราะเหตุนั้น
เพราะเหตุนั้น
ตังปาปัง
บาปนั้น บาปบาปนั้นเจริญ
เมื่อเมื่อ
เมื่อบาปนั้นของภิกษุเหล่านั้น
บาปนั้นเมื่อเจริญ
บาปนั้นเมื่อเจริญ
แก่
แก่ภิกษุเหล่านั้นพึงให้จม ในอบายนั่นเทียว ส่วน ภิกษุ เหล่าภิกษุฟังเทศนานี้ เป็นผู้มีความสังเวชเกิดแล้ว ละฐานะได้ ตั้งอยู่ในภูมิแห่งสามเณรบำเพ็ญศีลสิบ เป็นผู้ประกอบในโยนิโสมนสิการ
ประกอบนั้นมีสองอันนั้นยุตตาปยุตตา
เป็นผู้ประกอบแล้วทั้งประกอบแล้ว
อืม
ในโยนิโสมนสิการบางพวกเป็นพระโสดาบันบางพวกเป็นพระสกทาคามีบางพวกเป็นพระอนาคามี บางพวก บังเกิดในเทพทั้งหลาย เทศนานี้มีผลแก่ภิกษุผู้ต้องอาบัติปาราชิก
แม้ปีไม่แปรเปีย
แม้แก่ภิกษุผู้ต้องปาราชิกแล้วอย่างนี้ ภิกษุแม้นอกนี้ไม่ฟังถ้าภิกษุแม้นอกนี้ไม่ฟังเทศนานี้ในกาลล่วงไปล่วงไปพึงอาบัติสังฆาทิเสสบ้างปาราชิกบ้าง ส่วนภิกษุฟังเทศนานี้แล้ว คิดว่าแม้ พระพุทธศาสนา ขัดเกลากิเลสจริง พวกเราไม่อาจบำเพ็ญข้อปฏิบัตินี้ตลอดชีวิตได้ พากันสึกแล้ว บำเพ็ญอุปาสกธรรมจากพ้นจาก
พวกเราสึกแล้ว
พวกเราสึกแล้วบำเพ็ญอุปาสกธรรม
ประโยคนักสกามันจบแค่ปูเรตุงมันต้องขึ้นประธานมาใหม่อีกทีนึง
จากพ้นจากทุกข์ สึกแล้วตั้งอยู่ในสรณไตรและในศีลห้า
ไม่มีสรณะไตรหรอกมีแต่ไตรสรณะ
โอ้ ตั้งอยู่ในไตรสรณะและศีลห้า บำเพ็ญอุปาสกธรรมบางพวกเป็นพระโส โสดาบันบางพวกเป็นพระสกทาคามีบางพวกเป็นพระอนาคามีบางพวกบังเกิดในเทพทั้งหลาย เทศนานี้มีผล แก่ภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ ฎีกาแห่ง จู รัชราสังคาตสูตรนั้นว่า เมื่อกรัชกายกำเริบด้วยความเดือดร้อนในภายหลังอันมีกำลังความเดือดร้อนใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดีๆดิ
อ๋อ เออ พระอรรถกถาจารย์
เพื่อแสดงว่า
เพื่อแสดงว่า
เมื่อ
เมื่อกรัชกาย กำเริบด้วยความเดือดร้อนในภายหลังอันมีกำลังความเร่าร้อนใหญ่ ย่อมเกิดขึ้น พระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวว่า กรัชกาย
ไม่ต้องฟัง
เมื่อนามกายกัด
ท่านท่านก็ได้ที่มันมันดีกาไม่ใช่อรรถกถา
เมื่อท่าน ท่านจึงกล่าวว่า
ท่านกล่าวว่าเออ
เมื่อนามกายกลัดกลุ้มกรัชกายเร่าร้อนแล้ว บทว่านิทานาคตังความว่า ท่านกล่าวหมายเอาโลโลหิตอันคลั่ง สองบทว่าอุณหังโลหิตังความว่า เป็นโลหิตร้อนพุ่งออกจากปากบทว่าฐานังความว่าปฏิญญาว่าเป็นภิกษุ สองบทว่าตังปาปังความว่า บาปนั้นเจริญอย่างนั้น เพราะ ไม่อาจละปฏิญญาความเป็นภิกษุ พระอาถาจารย์ เมื่อแสดงว่า โยมนสิการที่ ภิกษุผู้แกล้งต้องอติมวัตถุโดยอุบาย เป็นผู้นำมาซึ่งประโยชน์แน่แท้ ดังนี้ จึงกล่าวว่า เกิดความสังเวชสองบทว่าอโหสัง สันเลขิตัง ความว่า ถึงคือเป็นไปด้วยการกัดเกลาเกินเปรียบ อาบัติทั้งหลายที่ภิกษุผู้แกล้งต้องแล้ว
แหมแปลให้มันครบทุกศัพท์ดิ ปีไม่แปลปี
อาบัติทั้งหลายแม้ อันภิกษุ ผู้แกล้งต้องแล้ว
แกล้งต้องก็ได้ ต้องแล้วก็ได้
ผู้แกล้งต้องแล้วอย่างนี้ อยู่กรรม คือ
อยู่กรรมและแสดงแล้วจะไปคือทำไม
อยู่กรรมและแสดงแล้ว
ไอ้คืออยู่กรรมกับเทแสดงคนละอย่างกันถ้ามันอย่างเดียวกันมันคือใครหากันได้อยู่
ไม่กระทำอันตรายจะกล่าวโปรยใยถึงภิกษุผู้ไม่แกล้งต้อง
อ๋อ